เดี๋ยวจะพาไปชมการขัด สนิมนะคะว่า เขาขัดถึงขนาดไหน มันอันตรายนิดนึงนะคะเราต้องระวังหน่อย นี่เลยขัดประมาณนี้เลยค่ะ แล้วขัดยังขัดแบบนี้คือประมาณนี้ได้แล้วใช่ไหมบอกได้แล้วเนื้องานจริงๆก่อนขัดเป็นแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ขัดนะคะ ดุมล้อก็เป็นแบบนี้เลย อันนี้ลูกค้าซื้อโปรไม่ได้พรีเมียมนะแต่ว่าเราก็ขัดให้งานมันออกมาดีที่สุดนะคะ โหพี่เขาขัดแบบ ไม่เกรงใจโปรเลย <laughs> ส่วนด้านนี้เขาเริ่มพ่นแล้วค่ะขัดเสร็จแล้วเราก็พ่น ว้าวออกมาฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ เอาตาม เนื้องานนะคะ เพราะว่าไม่ใช่โปรพรีเมียมเนาะ นี่น้องกำลังขัดอยู่ โอเคอันนี้เอามาให้ดูนิดๆหน่อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวพองานเสร็จจริงๆจะมา ถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะว่าสวยงามแค่ไหนนะ